การใช้ชีวิตประจำวันในปัจจุบัน การรับประทานอาหารนอกบ้านเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ หนึ่งในอาหารที่ได้รับความนิยมก็คืออาหารตามสั่ง วันนี้รายการคนหลังข่าวมีคำแนะนำสำหรับคนที่ต้องการจะลดน้ำหนัก ว่าจะมีเมนูอาหารตามสั่งชนิดใดบ้างที่เหมาะสมกับการลดน้ำหนักค่ะ เคล็ดลับง่ายๆในการสั่งอาหารตามสั่งสำหรับลดน้ำหนักคือ หนึ่ง ไม่มัน ถ้าอยากผอมของมันๆต้องลดไม่ว่าจะเป็นเมนูผัดๆหรือการใส่กระเทียมเจียว พูดให้ติดปากเลยค่ะว่าไม่ใส่จ้ะ สอง ไม่ทอด ของทอดที่มากับเมนูตามสั่งทั้งหลายต้องหยุดให้หมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไข่ดาว ไข่เจียว หรือหมูกรอบ ถ้าอยากกินไข่ ลองเปลี่ยนมาเป็นไข่ต้มแทนนะคะ ตัวอย่างเมนูที่แนะนำ เริ่มต้นด้วยโจ๊ก หรือข้าวต้ม เมื่อไม่อยากกินของมันของทอดก็ต้องโจ๊ก หรือข้าวต้มนี่แหละ เมนูต้มๆแบบนี้ไม่อ้วนแน่นอน เช้าๆอาจจะเลือกเป็นโจ๊ก แต่ช่วงเที่ยงหรือเย็น แนะนำเป็นเมนูข้าวต้มเลยค่ะ จะช่วยให้อิ่มท้องนานหน่อย หรือถ้าใครอยากได้แบบผอมสุดๆแล้วก็แนะนำให้สั่งเป็นข้าวต้มปลา ไม่ใส่กระเทียมเจียวนะคะ แต่ถ้าสายประหยัดจะสั่งเป็นข้าวต้มหมูก็ได้ แต่อย่าลืมลดกระเทียมเจียว หรือไม่ใส่เลยได้ก็ยิ่งดีค่ะ เกาเหลาเมนูต้มๆไม่ได้มีแต่แค่โจ๊กและข้าวต้มนะคะ ใครที่เบื่อข้าวแล้วจะลองเป็นสายก๋วยเตี๋ยวก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าพูดถึงเมนูก๋วยเตี๋ยวที่ผอมที่สุดก็ต้องยกให้เกาเหลาเลยค่ะ เพราะแป้งน้อยผักเพียบ เหมือนจะดูไม่อิ่ม แต่บอกเลยว่าอิ่มและผอมมาก แต่ถ้าใครกลัวไม่อิ่ม จะกินคู่กับข้าวในปริมาณไม่เยอะก็ได้นะคะ และถ้าอยากผอมให้สุดๆก็แนะนำว่าปรุงให้น้อย และอย่าลืมบอกที่ร้านว่าไม่ใส่กระเทียมเจียวด้วยนะจ๊ะ ต้มเลือดหมูถือเป็นเมนูที่เกือบจะคลีนสุดๆเมนูหนึ่งเหมือนกันค่ะ แถมยังมีทั้งผักและโปรตีนที่สำคัญเลือดหมูก็ดีต่อสุขภาพด้วย โดยเลือดหมูนั้นมีโปรตีนสูงกว่า โดยเลือดหมูนั้นมีโปรตีนที่สูงกว่าเนื้อสัตว์ทั่วไป ขณะเดียวกันก็ไขมันต่ำ ทั้งยังอุดมไปด้วยธาตุเหล็ก กินแล้วทั้งอิ่มทั้งผอม แถมห่างไกลโรคโลหิตจาง โรคจากหลอดเลือดหัวใจอีกด้วย แกงส้ม บอกเลยว่าเป็นอีกเมนูที่ผอมมากๆค่ะ เพราะอุดมไปด้วยผักเน้นๆ แนะนำว่าให้สั่งเป็นเมนูแกงส้มผักรวมนะคะ ซึ่งนอกจากจะแคลอรี่ต่ำแล้ว ยังเป็นแหล่งรวมของเส้นใยอาหารจากผักชนิดต่างๆ ซึ่งมีประโยชน์ต่อระบบขับถ่าย และเป็นแหล่งของสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีต่อร่างกายอีกด้วย แต่เมนูนี้โปรตีนอาจจะน้อยไปหน่อย แนะนำให้สั่งเมนูพวกไข่ต้ม ไข่ตุ๋น มากินเพิ่มโปรตีนด้วยนะคะ ต้มยำน้ำใส อยากกินเมนูเผ็ดๆ แซ่บๆ เพิ่มการเผาผลาญ ขอแนะนำเมนูต้มยำเลยค่ะ เป็นเมนูที่แทบจะไม่อ้วนเลยสักนิดเดียว แต่อย่าเผลอสั่งเป็นต้มยำน้ำข้นมาเด็ดขาดนะคะ เพราะเจ้านมที่ใส่ในต้มยำอาจจะทำให้อ้วนได้ เลือกเป็นเมนูต้มยำน้ำใส ใส่เห็ดเยอะๆ จะช่วยให้ได้ประโยชน์ แถมผอมกว่าแน่นอนค่ะ ยำวุ้นเส้น มากันที่เมนูแซ่บๆ อีกหนึ่งเมนูกับเมนูยำ อีกหนึ่งเมนูที่ผอม แถมหาสั่งง่ายเช่นกัน แต่เวลาสั่งอย่าเผลอสั่งยำมาม่าไปล่ะ ไม่อย่างนั้นจะยิ่งบวมน้ำเข้าไปใหญ่ แนะนำให้สั่งเป็นยำวุ้นเส้น เน้นผักเยอะๆ ลดแป้งอย่างไส้กรอก หมูยอ แล้วไปเพิ่มเนื้อสัตว์แทนค่ะ สั่งตามสูตรนี้บอกเลยว่าผอม แกงจืดเต้าหู้ สำหรับสายคลีนที่ไม่ชอบความรสจัดความเผ็ดเท่าไหร่ ขอแนะนำเมนูแกงจืดเต้าหู้ เมนูที่สั่งไปเลยค่ะ ยังไงก็ผอม แถมยังอัดแน่นด้วยผักกาด และถ้าร้านไหนที่มีตำลึงด้วย แนะนำให้ใส่ไปด้วยเลยค่ะ เพราะผักแน่นๆแบบนี้จะช่วยให้ผอม แถมขับถ่ายคล่องสุดๆ ส่วนเต้าหู้ไข่ก็มีโปรตีนไม่น้อย เป็นเมนูที่จะกินมื้อเที่ยงก็อิ่ม หรือกินมื้อเย็นก็ไม่ต้องกลัวพุงยื่นเลยจ้า สุกี้น้ำหรือสุกี้แห้ง เมนูสุกี้ถือเป็นเมนูยอดฮิตของคนลดน้ำหนักเลยค่ะ เพราะกินแล้วอิ่มแน่นอิ่มนาน แถมวัตถุดิบในสุกี้ก็มีแต่ผอมๆ ไม่ว่าจะเป็นวุ้นเส้น ผักกาดขาว ผักบุ้ง เนื้อสัตว์ หรือถ้าไม่อยากเพิ่มแคลอรี่ แนะนำว่าสั่งเป็นสุกี้น้ำไก่ ก็จะช่วยลดความมันและคอเลสเตอรอลไปได้ค่ะ ส่วนน้ำจิ้มอาจจะมีโซเดียมสูง แนะนำว่าใส่แต่น้อยๆ ให้พอมีรสชาติก็พอนะคะ สาวๆจะได้ไม่อ้วน โดยสุกี้น้ำจะให้พลังงานอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสิบ กิโลแคลอรี่ ส่วนสุกี้แห้งก็จะให้พลังงานอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ กิโลแคลอรี่ค่ะ ที่สุกี้แห้งให้พลังงานมากกว่านั้น ก็เพราะว่าใช้น้ำมันในการผัดด้วย และใช้ซอสเป็นส่วนผสมที่มากกว่าแบบน้ำค่ะ ผัดคะน้าปลาเค็ม ผัดคะน้าปลากระป๋อง ถึงแม้ว่าเมนูผัดจะใช้น้ำมันเยอะ แต่เมนูผัดคะน้าก็เต็มไปด้วยผักค่ะ ยิ่งเมื่อนำมาผัดกับปลาเค็ม หรือปลากระป๋องก็ให้พลังงานต่ำ ทั้งจานก็จะให้พลังงานโดยรวมอยู่ที่ สองร้อย ถึง สองร้อยหกสิบ กิโลแคลอรี่เท่านั้นค่ะ ผัดเผ็ดปลาดุก เมนูเนื้อปลาเป็นเมนูที่ให้พลังงานต่ำ แต่ให้โปรตีนที่ดีกับร่างกายค่ะ ถ้าเป็นไปได้เราก็ควรกินปลาบ่อยๆ ในช่วงลดน้ำหนักแบบนี้ ซึ่งเมนูปลาก็พอจะหากินได้ในร้านอาหารตามสั่ง หรือร้านข้าวราดแกง ก็คือปลาดุกผัดเผ็ดค่ะ ให้พลังงานต่ำมาก อยู่ที่แค่ประมาณ สองร้อย กิโลแคลอรี่เท่านั้นเองค่ะ ไก่ผัดขิง หรือจะเป็นหมูผัดขิง อีกเมนูที่เห็นได้บ่อยๆในร้านข้าวราดแกง นั่นก็คือเมนูไก่ผัดขิง หรือหมูผัดขิงค่ะ เมนูนี้น่าสนใจโดยเฉพาะสำหรับคนที่กำลังลดน้ำหนัก เพราะมีส่วนประกอบสำคัญคือขิง ซึ่งเร่งให้ร่างกายเกิดการเผาผลาญพลังงานได้ รวมถึงยังช่วยไล่ลมในท้อง ลดหน้าท้องได้อีกด้วยค่ะ โดยเมนูนี้จะให้พลังงานอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสิบถึงสองร้อยห้าสิบ กิโลแคลอรี่ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำและก๋วยเตี๋ยวเรือแห้ง เป็นเมนูอิ่มท้องที่ให้พลังงานอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยยี่สิบห้า กิโลแคลอรี่ โดยหากวันไหนเรารู้สึกหิวมากๆ อยากจะสั่งพิเศษก็ให้เพิ่มผักหรือเนื้อสัตว์แทน หรือจะเพิ่มไข่ต้มอีกสักสองฟองก็อิ่มท้องอยู่ไปถึงตอนเย็นเลยล่ะค่ะ เกี๊ยวน้ำ ถึงแม้ว่าเกี๊ยวน้ำจะมีส่วนผสมของแป้งบ้าง แต่ก็เล็กน้อยเท่านั้นค่ะ โดยทั้งชามก็จะให้พลังงานเพียงแค่ สองร้อยหกสิบ กิโลแคลอรี่เท่านั้นเอง แต่ให้โปรตีนสูง และทำให้เราอิ่มอยู่ท้อง เหมาะกับคนที่กำลังลดน้ำหนัก เมื่อมีเมนูแนะนำกันไปแล้ว ก็ถึงเมนูที่ควรหลีกเลี่ยงกันบ้างนะคะ ก็ไม่ใช่เมนูที่ไม่เกินความคาดหมายอยู่แล้วล่ะค่ะ แต่ถ้าอดใจไม่ไหว เรามีแนวทางช่วยลดแคลอรี่ได้นิดหน่อยค่ะ อาหารตามสั่งจานแรกที่เราควรละเว้น นั่นก็คือข้าวไข่เจียวนั่นเองค่ะ สำหรับข้าวไข่เจียว หากใช้ไข่สองฟอง ข้าวหนึ่งถ้วย แคลอรี่จะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลแคลอรี่กันเลยทีเดียว เห็นจานเล็กๆแบบนี้ แต่ให้พลังงานสูงมาก สำหรับคนทำงานที่กินเสร็จแล้ว ก็เดินกลับไปนั่งทำงานหน้าคอมต่อ บอกเลยว่า สี่ร้อยห้าสิบ กิโลแคลอรี่นั้นไม่มีทางเบิร์นหมดอย่างแน่นอน วิธีลดแคลอรี่ลงก็คือ เปลี่ยนจากข้าวขาวเป็นข้าวกล้อง แล้วก็เพิ่มโปรตีนลงในไข่เจียวเช่น เพิ่มหมูสับ เพิ่มแครอท หัวหอมใหญ่ ต้นหอม เพื่อที่จะได้รับสารอาหารที่หลากหลายเพิ่มขึ้นค่ะ ข้าวหมูกระเทียม เมนูนี้จะมีแคลอรี่อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ กิโลแคลอรี่ค่ะ ยังไม่รวมไข่ดาวนะคะ หากรวมไข่ดาวเข้าไปด้วย แคลอรี่ก็จะพุ่งขึ้นไปอีก ซึ่งวิธีลดแคลอรี่ของจานนี้แน่นอนว่าให้เลือกกินข้าวกล้อง พร้อมกับย้ำแม่ค้าด้วยว่าให้ใช้น้ำมันน้อยๆ หากไม่อิ่ม สามารถเพิ่มไข่ต้มได้ค่ะ จะเป็นฟองเดียวหรือสองฟองก็ได้ แต่พยายามเลี่ยงไข่ดาวหรือไข่เจียว เพื่อจะได้ไม่ต้องรับแคลอรี่เพิ่มนะคะ ข้าวผัดกระเพราไก่ไข่ดาว อาหารยอดฮิตของคนที่คิดเมนูมื้อกลางวันไม่ออก สำหรับอาหารจานนี้ก็ให้แคลอรี่อยู่ที่ หกร้อยสามสิบ กิโลแคลอรี่ ซึ่งถือว่าสูงมากๆ สำหรับข้าวจานเดียวค่ะ ซึ่งวิธีลดก็เหมือนเดิมค่ะ เปลี่ยนที่ข้าวก่อนเป็นอันดับแรก อันดับที่สองก็คือบอกแม่ค้าว่าให้ใช้น้ำมันน้อยๆ ส่วนเราเองก็พยายามอย่าไปกินหนังไก่นะคะ เพราะมีแต่ไขมันทั้งนั้นเลย และวิธีลดแคลอรี่อีกอย่างของจานนี้ก็คือการเพิ่มผักค่ะ ขอใส่ข้าวโพด ถั่วฝักยาว หอมใหญ่ เห็ดฟาง จะใส่ผักอะไรก็ได้ตามใจชอบ อย่าเพิ่งไปคิดว่ามันจะไม่อร่อย เพราะเราเน้นกินให้ได้สารอาหารครบถ้วน และมีสุขภาพที่ดี หากทำได้แบบนี้ก็อาจจะลดแคลอรี่ของจานนี้ลงไป เหลือที่ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย กิโลแคลอรี่ก็ได้นะคะ ข้าวหมูแดง ข้าวหมูกรอบ รวมไปถึงข้าวมันไก่ และข้าวมันไก่ทอด ถือเป็นอาหารจานด่วนที่ให้พลังงานสูงไม่แพ้จานอื่นๆเลยค่ะ โดยพลังงานนั้นอาจจะทะลุไปถึง หกร้อยถึงเจ็ดร้อย กิโลแคลอรี่เลย ยิ่งถ้าสั่งพิเศษด้วยแล้ว แล้วก็อาจจะพุ่งไปถึง แปดร้อย กิโลแคลอรี่เลยก็ได้ ถือเป็นอาหารที่ให้พลังงานสูงมากๆ ส่วนวิธีการลดแคลอรี่ของจานนี้นั้นก็ให้เลือกกินหมูแดงเป็นหลัก หมูกรอบน้อยๆ น้ำราดหรือน้ำจิ้มนั้นก็ต้องน้อยเช่นกันค่ะ ส่วนในข้าวมันไก่นั้นก็เลือกเป็นอกไก่ ไม่เอาหนัง น้ำจิ้มน้อยๆค่ะ แต่ในกรณีของข้าวมันไก่ทอด บอกเลยว่านานๆกินทีจะดีกว่า เพราะให้แคลอรี่สูงมากจริงๆ ข้าวคะน้าหมูกรอบไข่ดาว หากมองเผินๆก็ดูเป็นเมนูสุขภาพดีนะคะ เพราะมีผักใบเขียวอย่างคะน้า แต่หากวิเคราะห์ให้ดีแล้ว จานนี้มีทั้งน้ำมันหอย น้ำมันพืช สำหรับผัด ข้าว ซอส เครื่องปรุงต่างๆที่ใส่เข้าไป รวมกับหมูกรอบ แถมยังมีไข่ดาวอีก ทำให้จานนี้มีแคลอรี่พุ่งไปถึง เจ็ดร้อย กิโลแคลอรี่เลยก็ว่าได้ค่ะ ซึ่งถ้าจะเปลี่ยนจริงๆ ก็แนะนำให้เปลี่ยนข้าวก่อนเลย จากนั้นก็เปลี่ยนจากหมูกรอบเป็นหมูธรรมดา เปลี่ยนจากไข่ดาวเป็นไข่ต้ม ก็อาจจะช่วยลดแคลอรี่ลงได้ประมาณ สองร้อย กิโลแคลอรี่ค่ะ บางคนอาจจะคิดว่า สองร้อย กิโลแคลอรี่เอง ยอมกินตามใจปากให้อร่อยดีกว่า แต่หากลองคิดดูว่า สองร้อย กิโลแคลอรี่นั้นเท่ากับการวิ่งครึ่งชั่วโมงเลยนะ หากเราไม่อยากวิ่งให้เหนื่อย ก็แนะนำให้คุมอาหารกันเถอะค่ะ ข้าวขาหมูเมนูนี้ประมาณ เจ็ดร้อย กิโลแคลอรี่ ซึ่งถ้าอยากจะลดก็เริ่มกันที่อันแรกไม่เอาหนังไม่เอาไส้ เพราะพวกนี้จัดเป็นอาหารไขมันสูงค่ะ เน้นกินเนื้อๆ น้ำราดน้อยๆ ก็จะช่วยลดแคลอรี่ลงได้ ส่วนข้าวถ้าเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนเป็นข้าวกล้อง แต่ถ้าไม่ได้ก็กินข้าวน้อยๆนะคะ ไปเพิ่มความอิ่มที่ไข่ต้มแทน ข้าวผัดอเมริกันเป็นอาหารที่มีแคลอรี่สูงถึง แปดร้อย กิโลแคลอรี่กันเลยทีเดียว เยอะมากๆเลย เพราะว่าจานนี้มีทั้งการผัด มีทั้งซอส มีทั้งลูกเกด ไก่ทอด ไส้กรอกทอด และแฮม เรียกได้ว่าจัดของไขมันสูงลงมาไว้ในจานเดียวกัน แนะนำเรื่องการลดแคลอรี่ของจานนี้กันไม่ถูกเลยค่ะ เอาเป็นว่านานๆกินทีจะง่ายกว่า กินสักเดือนละครั้ง หรือหลายๆเดือนครั้งไปเลยก็ได้ เพื่อสุขภาพที่ดีของเรานะคะ มาต่อกันที่ สิบ ของหวานยอดฮิตที่ควรหลีกเลี่ยง หรือกินให้น้อยลง ถ้าไม่อยากให้น้ำหนักพุ่งขึ้น หลังจากพยายามลดมาตลอด เมนูแรกบิงซู ห้าร้อยถึงหกร้อย แคลอรี่ เจ้าน้ำแข็งใสญี่ปุ่นที่เราฮิตกินกันทุกวันนี้ล่ะค่ะ ตัวการชั้นดีของน้ำหนักที่พุ่งปรี๊ดเลยล่ะ แค่บิงซูสตรอเบอรี่ แคลอรี่ก็ไม่น้อยแล้ว ยิ่งถ้าเป็นบิงซูช็อกโกแลต ก็ยิ่งเข้าไปใหญ่เลยค่ะ ไหนจะซอสราดเยิ้มๆ ไหนจะนมข้นที่ราด เพิ่มความหวานแล้ว ยังจะมีชีสเค้ก ช็อกโกแลตชิ้นๆ หรือบราวนี่ที่เป็นท็อปปิ้งเพิ่มเข้าไปอีก บอกเลยค่ะว่าอ้วนมาก ตามมาด้วยฮันนี่โทสต์ แปดร้อย แคลอรี่ รู้กันดีค่ะว่าเจ้าขนมปังก้อนใหญ่นี่มันหวานขนาดไหน ไม่แปลกเลยค่ะว่าที่หนึ่งจาน แคลอรี่จะสูงถึง แปดร้อย แคลอรี่ และยังมีวิปครีม รวมถึงไอศครีมมาเพิ่มความอ้วนให้มากขึ้นไปอีก ใครชอบกินฮันนี่โทสต์บ่อยๆ แล้วก็หยุดด่วน โรตีใส่ไข่ โรยนมข้นและน้ำตาล ห้าร้อยเก้าสิบ แคลอรี่ อร่อยมากก็อ้วนมากจริงๆค่ะ สำหรับโรตีเห็นแผ่นเล็กๆบางๆ ใช่ว่าแคลอรี่จะน้อยนะคะ เพราะแค่โรตีแผ่นเดียวก็ปาเข้าไป สองร้อยถึงสามร้อย แคลอรี่แล้ว และยิ่งถ้าใส่เครื่องครบสูตรทั้งนมข้นน้ำตาลและไข่ แคลอรี่ก็พุ่งไปถึง ห้าร้อยเก้าสิบ เลยทีเดียว กินได้แต่กินน้อยๆ หรือลดน้ำตาลงดไข่จะดีกว่านะจ๊ะ ข้าวเหนียวมะม่วง สามร้อยห้าสิบ แคลอรี่ เห็นเป็นผลไม้ ใครว่าจะไม่อ้วนล่ะคะ เพราะตัวการความอ้วนมันอยู่ที่ข้าวเหนียวต่างหาก สำหรับมะม่วงสุกครึ่งลูก แคลอรี่จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ แคลอรี่ ส่วนข้าวเหนียวแค่หนึ่งขีด ให้พลังงานถึง สองร้อยแปดสิบ แคลอรี่เลยทีเดียว ถ้าจะให้ดีกินข้าวเหนียวน้อยๆ กินมะม่วงพอประมาณ และไม่กินดึกๆจะดีที่สุดค่ะ เค้กทุเรียน สี่ร้อยห้าสิบ แคลอรี่ ปกติเพียงแค่ทุเรียนก็แคลอรี่สูงอยู่แล้ว และยิ่งมาเจอกับแป้ง เค้ก น้ำตาลเข้าไปอีก ก็ยิ่งทำให้อ้วนเข้าไปใหญ่ค่ะ เค้กทุเรียนหนึ่งชิ้นก็ให้แคลอรี่สูงถึง สี่ร้อยห้าสิบ เลยล่ะ ซาลาเปาลาวา สองลูก สามร้อยสี่สิบ แคลอรี่ ครีมเยิ้มๆ รสชาติหวานๆ มันๆ ที่เห็นทีไรน้ำลายสอทุกทีบอกเลยค่ะว่า ถ้ารู้ว่าแคลอรี่เยอะแล้ว ก็แทบอยากจะกลืนน้ำลายกลับลงไปเลยล่ะค่ะ เพราะกินซาลาเปาไส้ครีมลาวาแค่สองลูก ก็ทำเอาแคลอรี่พุ่งปรี๊ดแล้วค่ะ ด้วยแป้งหนานุ่ม บวกกับครีมที่มีส่วนผสมของไข่และน้ำตาล เห็นลูกเล็กๆ แต่แคลอรี่เพียบเลยนะเออ เครปเย็น สี่ร้อยห้าสิบ แคลอรี่ ก็คล้ายๆกับฮันนี่โทสต์นะคะ เพราะมีทั้งแป้ง วิปครีม ไอศครีม รวมถึงซอสราด ซึ่งถ้าเป็นเครปเย็นที่ใส่ท็อปปิ้งช็อกโกแลต ก็แน่นอนว่าแคลอรี่ไม่หยุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ แน่ๆ ขนมปังไส้เยิ้ม สามร้อยยี่สิบ แคลอรี่ เชื่อว่าสาวๆหลายคนต้องตกเป็นทาสขนมปังที่มีไส้ทะลักอย่างนี้แน่ๆล่ะค่ะ แต่รู้ไหมคะว่าเห็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ แต่แคลอรี่ไม่น้อยไปกว่าอย่างอื่นเลยนะคะ เพราะแค่ชิ้นเดียวแคลอรี่ก็มากถึง สามร้อยยี่สิบ แคลอรี่เลยทีเดียว โดยเฉพาะถ้าเป็นไส้หวานๆ อย่างนมข้นหรือช็อกโกแลต งานนี้ถ้าจะกินอย่าได้ซื้อเยอะเป็นอันขาด บราวนี่ สามร้อยห้าสิบ แคลอรี่ ใครที่เคยทำขนมคงต้องรู้แน่ๆค่ะว่าการทำบราวนี่ใส่น้ำตาลมากเพียงใด และยิ่งถ้าคุณเป็นสาวที่ชอบกินบราวนี่ที่เนื้อเยิ้มๆอีกด้วยแล้วก็เตรียมทำใจไว้เลยค่ะว่าความอ้วนถามหาแน่ๆ ชานมไข่มุก สามร้อยหกสิบ แคลอรี่ ของหวานอย่างสุดท้าย ที่ไม่พูดถึงคงไม่ได้สำหรับชานมไข่มุกที่หลายๆคนคงเคยได้ยินมาค่ะว่าแค่ชานมไข่มุกแก้วเดียวก็อ้วนมาก ซึ่งนั่นเป็นความจริง เพราะแค่ไข่มุกเพียง สามสิบ กรัมก็ให้พลังงานมากถึง หนึ่งร้อย แคลอรี่แล้ว แล้วไหนจะชาที่มีแต่น้ำตาลและนม ซึ่งการกินชานมไข่มุกแก้วเดียวเท่ากับเราได้กินข้าว สามถึงสี่ ทัพพีเลยทีเดียว ก็ได้ข้อมูลกันไปครบแล้วนะคะว่าทั้งอาหารคาว อาหารหวาน คราวนี้ก่อนสั่งอาหารก็คิดคำนวณให้ดีก่อนนะคะ เพราะทุกแคลอรี่ที่เพิ่มขึ้นหมายถึงสุขภาพของคุณค่ะ สุขภาพดีไม่มีขายแต่สร้างได้ด้วยตัวของเราเอง